นะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นความเหตุระหว่างเกิดเหตุและหลังเกิดเหตุนะคะนั่นก็คือเป็นการป้องกันร่วมด้วยช่วยกันทำงานร่วมกันกับป้องกันว่าในพื้นที่ของเราจะมีน้ำท่วมซ้ำซากเป็นประจำเราก็มีการเตรียมการมีการประชุมวางแผนนะคะแล้วก็ได้ออกสำรวจพื้นที่แล้วก็
ที่จะมอบให้คุณพ่อคุณแม่ก็เชิญเลยนะครับเชิญเลยครับตรงไหนก็ได้ครับที่ที่สะดวกแล้วก็ อาจจะมีช่างภาพเดี๋ยวก็ รีบถ่ายภาพให้นะครับ คุณพ่อคุณแม่ก็นั่งอยู่กับที่เลยนะครับเพราะว่า หน้าที่ก็ค่อนข้างที่จะหนักท่านพายผ่านของเรานะครับ ด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับชุดแรกก็จะเป็นหัวหน้าส่วนราชการนะครับของจังหวัดร้อยเอ็ดชุดที่สองก็จะขอเป็นเหล่ากาชาดนะครับท่านครับหลังจากมอบให้คุณพ่อคุณแม่เสร็จแล้วตรงนี้ครับ ครับก็จะขออนุญาตท่านมาบันทึกภาพด้านหน้า นะครับโดยหัวหน้าส่วนราชการก่อนชุดแรกชุดที่สองเป็นเหล่ากาชาดนะครับ อันผู้ใดว่าท่านใดเด้ออยู่ทางหลังยกมือเห็นกันนะคุณพ่อคุณแม่อ่ะยกมือสูง แล้วสีท้ายรูปไว้ผู้ใด
หลากหลายเหมือนเดิมนะครับ นอกจากกาชาดแล้วก็หน่วยงานอื่นๆนะครับท่าน สำนักงานป้องกันบรรเทาสาธารณภัยอันนี้หน่วยงานหลักเลยที่ต้องดูแล พี่น้องประชาชนที่ประสบสาธารณภัยต่างๆนะครับหน่วยงานข้างเคียงก็ทุกๆหน่วยงานถือว่าเป็นหน่วยงานที่จะต้องเข้ามาเราได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากมูลนิธิ มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากของสภากาชาดไทยนะครับได้นำเอาถุง จาก